รักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะ สวยสุดแซ่บนะทุกคนวันนี้นะคะก็มาอยู่กับเกมอาณาจักร Jurassic Kingdom นะทุกคนเกมไดโนเสาร์นะก็เป็นเกมออกแนวแบบผู้ชายผู้ชายนิดนึงนะโอเค แต่วันนี้นะคะก็มาด้วยงบแค่หลักร้อยนะคะทุกคนโอเค ก่อนเข้ารับชมนะคะ ต้องขอเตือนว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรเข้ารับชมนะจ๊ะ ป่ะ วันนี้นะมาไดโนเสาร์ด้วยงบแค่ 300 บาทเท่านั้นนะทุกคนป่ะ มี FC หนุ่มๆเรียกร้องเข้ามานะ ขอเล่นเกมนี้หน่อย เป็นการรีวิวเกม Jurassic Kingdom ของช่องทีเด็ดสล็อตเป็นคลิปแรกนะทุกคนเอามา bet แรกขอจัดที่10 บาท 10 บาทจ้า ไว้มา สำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าทุนน้อยเราต้องเล่น bet น้อยเราก็ค่อยๆไล่ bet ไปนะทุกคน ไม่ใช่แบบว่ามีงบแค่นี้เราใส่ bet หนักไปเลยอย่างเงี้ยมันก็โอกาสที่จะได้รับรางวัลมันก็จะน้อยนะอะ แล้วก็เข้า scatter bet 10 บาท เร็วมาก ภูเขาไฟบวกนะ ข้อดีนะของเกมจูราสสิกนะที่เราได้ทดลองเล่นมานะก็คือ มันจะไหลตัวคูณไปเรื่อยๆนะ ไม่ว่าคุณจะแตกหรือไม่แตกก็ช่างนะ มันจะไหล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 ไปเลย อ่ะ เห็นไหมคูณ5อุ้ย คูณ6แตกไปแล้ว2ต่อไปก็จะไหลไปที่เริ่มต้นไปที่7 6 7โอ้โห scatter เหนียวมากแม่ สวย เลิศ อุ้ย ไหลอีก 11ได้ไป 376 นะ เอาเรื่องนะเบสิบบาทมาได้ดอกสุดท้ายได้มาเพิ่มอีกเอา อุ้ยได้เพิ่มอีกทุกคน สัก500ดิ ไม่ได้แล้วนะ เฮ้ย ได้ดอกสุดท้ายแม่เจ้า อู้หู นึกว่าจะ scatter เกลือนะทุกคน ปังไม่ไหว bet 10 บาท ภูเขาไฟระเบิดไปที่ 1,169 กับ bet 10 บาท แตก2ดอกสุดท้ายนะ เข้าอีกเข้าอีก ไม่ธรรมดานะ ขอบคุณสำหรับ FC นะที่อุ้ยตัวนี้นกกระจอกเทศ ขอบคุณสำหรับ FC นะที่แนะนำเกมนี้มานะมันก็แตกดีนะทุกคน ทุน300นะ ตอนนี้พุ่งทะยานไปที่ 1,400 แล้วนะทุกคน เห็นไหมทุกคนเล่นแค่ bet 10 บาท bet น้อยก็รวยได้นะ <laughs> ไม่ธรรมดาจริง ปรับสูตรเป็นการแบบว่าหมุนมือนะ อ่ะ สำหรับใครนะที่แบบมางบ300เล่นได้ 1,300 เนี่ยได้กำไรไป 1,000เลยนะ ก็ แบบถ้าใครแบบว่าแบบพอแค่นี้นะสามารถถอนได้เลยนะทุกคนยังไม่ถึง5นาทีนะได้เงินพันกลับบ้านแล้วอะแต่ถ้าสมมติว่าเอาแค่นี้ไม่ใช่ท่องทีเด็ดสล็อตแน่นอนนะ ไปกันต่อสิจ๊ะ อยากลุ้น scatter อีกสักรอบนึง เพราะว่าตอนนี้เล่นเป็น bet ไอ้ยะ ได้เป็น bet 40ทุกคน ได้ scatter โหดมาก6ตัว1 2 3 4 5 6นะ แม่เจ้า โหแบบ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะนกกระจอกเทศ ระเบิดไฟอีกหนึ่งที ฮึบ โอ้ย ได้เพิ่มอีก2ยังไม่เห็นแตกหนักสักดอกนะเนี่ย เฮ้ย รอบนี้เสียใจอ่ะ ยังไง อ้ายไหลไปไหลไปมา เอา โอ้ยได้มาอีกหนึ่งทุกคน เหมือนฟ้ามาโปรดนะ เออ อู้หู อุ้ยได้อีก2ครั้ง เออ วันนี้ได้ scatter หมุนประมาณกี่ครั้งเนี่ย เกิน15อะ ดอกสุดท้าย อุ้ย เฮ้ย ได้เพิ่มอีก เฮ้ย ได้เพิ่มแต่ไม่ได้ตังค์แล้วทุกคน โอเค 1,162 บาท โอเค มางบ ให้นะ 300 บาทนะ ได้ไป 2,000 แล้วก็คือเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้นะ สำหรับเกมนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ Jurassic Kingdom นะ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ